เรียบร้อย
เรียบร้อย เอาหนึ่งแต้ม เอาลูกมัน มาแล้วหนึ่งแต้ม
โอ้ บ่ได้น้อยเด้อ
ไม่ได้เล็กนะครับ เรียบร้อย เช็ค เออ เป็นไงล่ะมึง หน้ารูเลยไอ้หนู
โอ้ เรียบร้อย
เอฟอะ เออ ยังเสียวะ มาแล้วครับ วันนี้มาพบพ้อกับพรานเสกอีกเหมือนเคย อากาศเย็นจ้อยๆ เฮ้ย แม่นซะวะ หลังแรกแม่นซะวะ บ่ลั่น บ่มีหนูเสียเลย <laughs> หลังแรกอยู่พี้นะ บ่แม่นวะ บ่มีหนูซั่นนะ เอาไม้มาลั่นเอา โอ้ ลำมันพุ้น โอ้ ปานนั้นฮูบักงามๆ มันเขาเอาไปกินแล้วซั่นนะ กะปูก็ยังเป็นกะปูคือเก่า อันนั้นหน้าฮูอย่างดี คิดว่าหมายที่เด็ด จะโดนหรือไม่โดน จะโดนหรือไม่โดน พรานเสกว่า หมายนี้ตามตัวมาแล้ว 2 วัน กลับหายอีกแล้ว บ่ลั่น บ่มีหนูซั่นนะ มันหนีละ หนูพุกเนี่ยมันมาแว่กินซื่อๆ เนี่ย มันบ่อยู่ หลังนั้นบ่ลั่นเหรอ แล้วซาด <laughs> มันมาแว่กินซื่อๆ เป็นจังได๋ หมายที่ 3 ละ ยังบ่เห็นตัวหนูอยู่เด้นี่ หมายเป็นหมายที่ 3 แล้วเด้อ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง พรานเสก มีตัวไหม มีไหม มีตัวหรือเปล่า กลับหายเหรอ
เออ เรียบร้อย
เรียบร้อย เอาหนึ่งแต้ม เอาลูกมัน มาแล้วหนึ่งแต้ม
โอ้ บ่ได้น้อยเด้อ
ไม่ได้เล็กนะครับ มาหลังนี้บัด
หลังเขาจะหนีนั่งกลับเลย
หลังนี้บ่ลั่น หลังนี้ก็บ่ลั่น ห่วย มีตัวเดียวเหรอวะ เรียบร้อย เช็ค เออ เป็นไงล่ะมึง หน้ารูเลยไอ้หนู ของมึงใส่ เออ ว่าพรานเสกอะ เฮ็ดโหดใช่ปะ แต้มที่ 2
มันเอามาจากนี่เลย
เออ หน้าฮู อ้าว มีแต้มแล้ว มีแต้มแล้ว เอามาลั่นสองหลังนี่นะ
บ่ได้น้อยใด
เหลือแต่ลูกมันนะ แม่มันเอาไปเบิดละ แม่มันสองตัว มีไหม มีไหม หันตัว
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกแล้วเหรอ
เอ้า เอ้า หลุด
อ้าว
โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่ โอ้ สายก็จุดอันนั้น
ดึงเข้าฮูคือเก่า
สายเขาจะสิหลุด หลังนี่เอาใส่ให้เนาะ
เออ
โอ้
เบิดแล้ววะกับ
เหลือแต่ขนเหรอ ขนน้อย
ๆ ลูกมันนั่นแหละ ซุมนี้ เบิดแล้ววะกับ หมายนี้ หมายนี้ได้สองแต้ม ได้แต่ลูกมัน ใส่กรอบๆ ลั่นบ่ถืกหลังหนึ่ง ลั่นหลุด เอา มันหมาน สายหมายที่สามละ อู้ ตัวเดียว ทงยาง หนูหยัง ทองขาว เออ หมดขอออก
ปวกกันติ
ปวกกิน <laughs> ไป ย้ายหนีเบิดแล้วเว้ย มาใส่ตะเส้นนี่สิได้มันอยู่
กับหาย กับหาย
ใส่ตัวหนูนะ บ่มี
เอ้า นี่ได้เห็นแต่เสือก โอ้ เรียบร้อย
เอฟอะ เออ ยังใส่วะ อ้าว เป็นไงพรานเสก ใหญ่แค่ไหน เอามาดู โอ้ย บักเอฟมันสะหามเอ้ย ลูกหนูพุก
เดี๋ยวมันเอาตีนเขากลับเลย
โอ้ โอ้ โอ้
หัวจุ่มเลย
ไป ไป ไปเบิ่งหลังไหม
เย้ เอาก้นมาให้นี่
พรานเสกนี่หมานสองแต้มเลยได้นี่
เย้ สาม
สาม ใส่คนละสองแต้ม
เออ
ไปไป
เย้ อยู่นี่ มันเอามาจากคนหา
ย่องย่องเข้ามา เฮ้ย ลั่นบ่ถืก <laughs> ห่างเว้ยเนาะ
ให้เนี่ย ไปแล้วบ่เห็นกับเนาะ กับหาย กับหาย รีป่าบิน
เบิ่งของพรานเสก พรานเสกอยู่พู้น เรียบร้อย
กับเบิด เออ เข้าเบิด
ปวกหามหนี มดงาบหามหนี
เอาอะไรเนี่ยให้กินเลย
เบิด
สรุปของพรานเสก
สรุปผลงาน <laughs> ได้สามแต้ม <laughs> ได้แต่ลูกมัน
ตัวนี้ได้ผู้ละสองแต้มนี่ ตัวนี้บักเอฟ
<laughs> มีแต่รุ่นกรอบๆ แต่มันอึดบ่อนใส่แล้วนะ หมายก็ได้ บ่มีบ่อนใส่ละ มันจะสิไปลงทางดอนน้ำของเอาบัดนี้
เอฟ
เอา ฝากกดไลค์กดติดตามพรานเสกเด้อในช่องยูทูบ และอีกสามคนก็ผ่านเกณฑ์แล้ว ຄົບ 1000 คนแล้วก็ยังเหลืออีกชั่วโมงคนเบิ่ง ไปติดตามจารย์เสกเด้อ